มาค่ะ จิ้มซอสมะขามกันทุกคน เข้ากันนะคะ ใส่แบบนี้เลยค่ะ จิ้มน้ำจิ้มซอสมะขามทุกคน แบบนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Tin Kee Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้กี้เอาเมนูแซ่บๆ มาฝากทุกคนอีกเช่นเคยนี่ค่ะ นี่ค่ะ ไก่อบน้ำผึ้งของเราค่ะ ทานกับซอสมะขามนะคะ มาค่ะ กินแซ่บๆ ด้วยกันค่ะ วันนี้มาจกข้าวเหนียวอีกแล้วนะคะทุกคน เมนูแซ่บๆ แบบนี้ ต้องกินกับข้าวเหนียวเท่านั้นค่ะ โอ้โห ทุกคนดู ซอสมะขามของเรา เจ้มจ้นมากๆ เลยนะคะ มาค่ะ ผักดองค่ะ กะหล่ำดองนะคะ แซ่บค่ะ ดูไก่อบของเราค่ะทุกคน มันนิ่มมากเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จิ้มซอสมะขามนะคะ โอ้โห ทุกคน แซ่บมากเลยค่ะ อร่อยมากทุกคน ข้าวเหนียวจิ้มน้ำพริกมะขาม วันนี้กินกับผักลวกนะคะ ผักลวกก็กรอบมากเลยค่ะ กะหล่ำปลีดองค่ะ ไก่ของเราทุกคน เนื้อเปื่อยมากเลย มาค่ะ จิ้มซอสมะขามกันทุกคน เข้ากันนะคะ เนื้อร่อนออกจากกระดูกเลยค่ะ
ผักดองก็อร่อยนะคะ สุดยอดมากเลยทุกคน ไก่นุ่มๆกับข้าวค่ะ แล้วก็จิ้มซอสลงไปค่ะทุกคน นี่ค่ะ กินกับผักชีไทยค่ะ ความหอม แซ่บมากเลย มาค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะคะ น่องไก่บ้างค่ะทุกคน โอ้โห น่องใหญ่มาก ดูสิคะ เนื้อไก่ร่อนออกจากกระดูกเลยค่ะทุกคน เป็นแซ่บนะคะ เนื้อไก่เด้งๆค่ะ แซ่บมาก ผักลวก เข้ากันค่ะทุกคน ใส่แบบนี้เลยค่ะ ผักดองกรอบมากเลยค่ะ กะหล่ำปีดองนะคะ ปีกบนไก่ค่ะทุกคน กับน้ำจิ้ม อย่างนี้เลยค่ะ โอ้โห ทุกคน แซ่บมาก แซ่บจริงๆ นะคะทุกคน ดูไก่ ปีกไก่ค่ะ จิ้มน้ำจิ้มซอสมะขามทุกคน แบบนี้แหละค่ะ ไก่นุ่มมาก ผักดองแซ่บมาก ส้มผักบ้านเรานั่นเองนะคะ ใส่กับข้าวทุกคน แซ่บครับ มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน
ค่ะ วันนี้กี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย